สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลำยอง Story ค่ะอยู่หน้าร้านเกาเหลาน้องแพรวนะคะ วันนี้เปลี่ยนพิกัดใหม่นะคะ เปลี่ยนมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแนะนำพิกัดหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้พี่พิกัดร้านใหม่ ซอยชัยพรวิถีสิบห้านะคะ ตั้ง Google Map ตำเหลาน้องแพรวแบบมาถึงหนาร้านเลยค่ะ
หน้าร้านเนี่ยโห
แมนค่ะ
ดูเครื่องนะคะ จัดแน่นจัดเต็มทุกวัน
อันนี้นะคะตำแตงปลาร้านัวๆนะคะ เรียบเลย
โหปลาร้านัวมากร้านนี้
ใส่ไปเลยค่ะ อืม
แล้วให้กินตำถั่ว
หอมน้ำสดมากเลยค่ะ
ขอตำถั่วแหลกๆนะ
<laughs>
อืม
อืม
แม่สวัสดีค่ะ อืม แซ่บ
น่ากินมากเลยนะคะ เครื่องครบค่ะร้านนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากกินเมนูส้มตำแซ่บๆเนี่ย แล้วก็มีเมนูยำ มีเมนูทอดนะคะ เมนูต้ม โอ้โห มีครบร้านนี้นะคะ
แตงแบบกรอบๆ โคเลโคเลไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้คือตำแตงนะคะ
เมนูตำแตงโอ้ยน่ากินมากๆ
ค่ะอันนี้เสร็จแล้วเนาะตำหอยแครงค่ะ ฝากร่างกันด้วยนะคะ ฝากร้านตำเหลาน้องแพรนะคะพิกัดไม้นะคะอยู่ซอยชัยพรวิถีสิบห้าค่ะ ตั้งตั้ง Google Map มาเลยค่ะตำเหลาน้องแพรวค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจตำเหลาน้องแพรวค่ะ ฝากอุดหนุนมาอุดหนุนกันหลายๆด้วยค่ะ
และเมนูวันนี้ของเรานะคะ ที่ร้านตำเหลาน้องแพรวค่ะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เมนูนะ คอหมูย่างน่ากินมาก น้ำตกหมูนะคะ ตำแตง ตำหอยแครงนะคะ ไก่ทอด แล้วก็ต้มซุปเปอร์นี่ขาดไม่ได้เลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ